แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนจากทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ตอนนี้เร่งช่วยพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้ค้านะคะ ในส่วนของเรื่องปุ๋ยแล้วก็ช่วยเกษตรกรลดในส่วนของต้นทุนด้วยนะคะสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในครั้งนี้รายละเอียดและเกณฑ์เงื่อนไขเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่านนะคะ ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเต็มที่เพราะเข้าสู่ในส่วนของฤดูการผลิตแล้วนะคะคุณผู้ชม และในส่วนของช่วงการใส่ปุ๋ยก็มีบทบาทในการ เป็นต้นทุนนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรในการทำนาด้วยทำไร่ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนเข้ามาแล้ว การใส่ปุ๋ยการทำนาหว่านข้าวก็ต้องเร่งช่วยพี่น้องเกษตรกรในด้านนี้ด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะกรมการค้าภายในได้จับมือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ รวมไปถึงสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการค้านะคะ การผลิตแล้วก็การนำเข้าด้วย โดยได้มีการจัดโครงการขายปุ๋ยราคาถูกปริมาณ 200,000 ตันนะคะ รวมแล้วอยู่ที่ 84 สูตร ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น เผยว่าราคาจะถูกลงกว่าท้องตลาดอยู่ที่กระสอบละ 20 บาทค่ะ ซึ่งสามารถซื้อได้ผ่านสหกรณ์และก็สถาบันเกษตรกรนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็เปิดเผยว่าตอนนี้ได้ร่วมมือกับกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์จัดทำโครงการลดราคาปุ๋ยเพื่อบรรเทา ต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ยังให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ความร่วมมือกับสมาคมการค้าปุ๋ย แล้วก็ธุรกิจการเกษตรไทย ซึ่งสมาคมผู้ผลิตในส่วนของปุ๋ยสมาคม ไทยธุรกิจเกษตร ซึ่งมีสมาชิกเป็นผู้นำเข้าปุ๋ยแม่ปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ปุ๋ยเคมีกว่า 19 ราย ก็ได้เร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้านนี้ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ราคาปุ๋ยในท้องตลาดก็มีการปรับตัวสูงขึ้น หลังจากมีวัตถุดิบแม่ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็แม่ปุ๋ยฟอสเฟตนะคะ แล้วก็แม่ปุ๋ยโพแทสเซียม รวมถึงปุ๋ยเคมีสำเร็จรูปที่ส่วนใหญ่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดเลย มีการปรับตัวราคาสูงขึ้นหลังความต้องการใช้ปุ๋ยเคมีในต่างประเทศขยายตัว แล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ จึงได้ดำเนินการมาตรการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ อันนี้ร้อยตรีจักราก็กล่าวไว้ค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าหากพบว่ามีการกักตุนหรือว่าจำหน่ายสินค้าในราคาแพงเกินสมควร ก็จะมีบทลงโทษให้กับผู้ประกอบการตรงนี้ด้วยสามารถร้องเรียนหรือว่าแจ้งการร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1569 กรมการค้าภายในหรือว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกสาขาค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก DIT บริหารจัดการสินค้ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นำเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมเรื่องของการ พาณิชย์จับมือเกษตรผู้ผลิตผู้ค้าลดราคาปุ๋ยให้กับพี่น้องเกษตรกรช่วยลดต้นทุนนะคะ เอาละค่ะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ ถุงละ 20 บาทช่วยได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ